ภาคเช้าก็มีกิจกรรมหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำดูปะการังก็ดีครับหรือว่าอะไร
ก่อนอื่นก็ขอต้อนรับคณะ สภาอุตสาหกรรมภาคใต้นะครับที่ให้เกียรติจังหวัดสตูลสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสตูลจัดประชุมครั้งที่
แค่นอน ไร้ค่า ที่หลงลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอกไม้
หายไปทั้งวันเสียชักลำคาญเลิกกันดีกว่า ทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในปรบมือข้างเดียวเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยว ร้องเพลงมาสองก็ร้องเพลงมา ดอกรักที่บานนะตะวันแดง
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ และฝันละเมอภาพเธอ ก็ร้อนทุกคืน และพวกกาใจอยากนอนไม่ยอมตื่น
ถ้าพี่จะไปขอไปขอพอจะว่ายังไง
น้องสุขสันต์ดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มหน้าข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวหน้าเบื่อ
I hope that my dreams will come true. And that's why I know way I left home every day, and I will send all my loving to you.
ผู้ชายนั้นไม่เคยเจอน้องฉันไม่เจอหมดเนสนา สงสาร สงสาร ยังไง ทำไมไม่ใจ
ไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
พี่ไม่จำพี่ไม่จำสัญญาบอกไม่นานกลับมา เวลาคู่ครองอยู่ในเมืองใหญ่หาเงินมาแค่พอดูเมืองสตอใหญ่น้อยลืมสัญญา ลุ่มตายเพราะว่าใจแข็งหัวใจเคยแกร่งเลือดดังทางวันนี้ใจบอนเมื่อเจอสาวโนราทิ้งสาวโนราให้น้ำตาตกใน เจ็บหัวใจเจ็บหัวใจอย่างแรงเมื่อพี่มาเปลี่ยนแปลงเสียแรงที่ไว้ใจยิ่งคิดยิ่งเศร้านั่งกอดเขาเดียวได้ โลกปากใต้ต้องไปสาวโนรา
สาวโนราสาวโนวานะคะ
ฉันรู้สึกเธอนั้นคุ้นตา เหมือนบางสิ่งฉุดฉัน ดึงเธอเข้าหา ให้มารักและรู้ใจกัน ลุงก็ไปนั่งกับลุง สดสวัยงามตา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา ถอยแรงอับปาง เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มบางเป็นแผ่นฟ้าทางทน
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรม ภาคใต้นะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เพลงนี้ ให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับที่มา มาเยือนจังหวัดสตูลนะครับ นะครับอยากให้ทุกๆท่านมีความรู้สึกดีๆให้กับทางจังหวัดสตูลด้วยนะครับ นะครับเราก็พยายามเต็มที่แล้วครับ
เดี๋ยว
ที่จะจัดนี้ให้จัดงานนี้ให้ เป็นเจ้าภาพที่ดีเยี่ยมนะครับมีอะไรที่ตก ขาดตกบกพร่องก็ขออภัยนะไว้ที่นี้ด้วยครับนะครับขอบคุณครับ
ทุกคนนะครับมาเที่ยวสนุกอิ่มอร่อยได้บุญ รู้สึกว่าบุญหลายซับหลายซ้อนเหลือเกินวันนี้นะครับหนึ่งก็ขอขอบคุณที่ช่วยกันทำบุญทอดผ้าป่าสร้างกำแพงวัดนะครับ ขอให้กิจการของท่านเจริญรุ่งเรืองเหมือนเสากำแพงวัดเจริญรุ่งเรืองตลอดไปตลอดไป ส่วนบุญส่วนกุศลขอให้รับกันทุกคนนะครับ แล้ว ก็เรื่องเรือน้ำท่วมภาคใต้เนี่ยเราก็มีความนึกคิดด้วยพวกพี่น้องของเราลำบากนะครับวันนี้ก็ได้จัดจัดกิจกรรมขึ้นมาก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งก็ซึ่งไม่มากนักแต่ก็แสดงว่าพวกเรามีน้ำใจนะครับของสภาภาคใต้จำนวน สาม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  แต่มันยังขาดอยู่นิดเดียวแต่ถ้าขึ้นเลขสี่ใครจะเติมใครจะเติม สามสามสามหมื่นหกพันบาทครับ แต่ถ้าจะให้สวยมันต้องเลขสี่นะครับเลขสี่เลขสี่เลขสี่ใครใครยกมือพี่สงยกมือขอให้รวยขอให้รวยมีแฟนสวยสวยสุดในจังหวัดสตูลเนี่ยไปรับทำไมเลยเนี่ยอย่าเกิดเนี่ยพี่สงอยู่นู่นสี่พันบาท เอาไปรับเลยไม่ต้องใช้กล่องแล้วไปรับเลย น้องน้ำนะครับเป็นประชาสัมพันธ์ของจังหวัดสตูลนะพอจะไปแข่งกับพี่สงที่ตะวันออกได้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าถ้าพี่สงจัดนะผมจะพาชวนน้องน้ำไปด้วยครับแต่ต้องขออนุญาตพ่อแม่เขาก่อนนะครับ <laughs> ต้นๆจากน้ำใจพวกเราชาวภาคใต้ครับขอมอบให้ท่านประธานสภาภาคใต้เลยครับขอบคุณครับ
ยิ่งค้นยิ่งคว้ายิ่งหาเท่าไรก็ไกลออกไปทุกที ยิ่งลางยิ่งเลือนดูเหมือนไม่มีที่เคยวาดฝันเอาไว้ แต่แล้วเมื่อลองหยุดยืนและคิดทบทวนในหัวใจ จึงได้รู้ที่เคยฝันไว้ไม่ไกลเกินคว้า ฟ้าใสๆกับสายขาวๆนั้นยังมีอยู่ ภูเขาทะเล แม่น้ำดูงามจับตา ไม่ต้องไปมองหาอื่นไกล แค่เปิดใจดูจะรู้ ว่าทุกสิ่งงดงามล้ำค่านั้นอยู่ตรงนี้